ขอให้เพิ่มเติม ยูดาห์บทที่ 1 ข้อ 23
ไหนลองดูที่ยูดาห์บทที่1ข้อ23
จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟ และจงเมตตาผู้อื่นด้วยความยำเกรงพระเจ้า และจงรังเกียจแม้แต่เสื้อที่เปรอะเปื้อนด้วยโลกี
โอเค เรามาคุยกันอันนี้แบ่งปันไปแล้ว ไม่นานนี้ด้วย
ใช่อาทิตย์ที่แล้ว
เพราะแบ่งปันก็เลยข้อ17เลย
ใช่ค่ะ
นะ
17 ถึง 20
แต่ว่าอ้อมเข้าใจเพิ่มเติมก็เลยถามว่าพวกเรามาดูซิพวกเราทุกคนเพิ่งฟังไปเหมือนกันเอาข้อ23ข้อเดียวเนี่ย นะเราลองพิจารณาดูมีอะไร ดูเลยว่ามี3จง
ใช่
เห็นไหมหนึ่งจงที่หนึ่งช่วยคนให้รอด นะโดยฉุดเขาออกมาจากไฟ เห็นไหม หมายถึงว่าได้พูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะยูดาห์เนี่ยได้พูดถึงว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จมีวิญญาณเท็จมีคนสอนเท็จ นะอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีคนเข้าใจถูกพวกนี้ล่อลวงไปเยอะ เห็นไหมแล้วก็ได้พูดชัดเจนว่าวันหน้าพวกนี้จะถูกพิพากษา และพวกนี้มีลักษณะเป็นยังไงรู้ไหมพวกนี้ได้อธิบายชัดเจนลองเปิดดูหน้าซ้ายนะข้อ12
คนเหล่านี้เป็นหินโสโครกในงานเลี้ยงสัมพันธ์ไมตรีของท่านทั้งหลายเพราะ
หยุดนะคนเหล่านี้เป็นหินโสโครกหินขีดเส้นคำว่าหิน หินมีหิน
หิน
โสโครกก็ไม่โสโครก
อ่าใช่
นะหินคือคริสเตียน
หินหาวเหรอหรืออะไร
นะหินก็คือหินนั่นแหละ ก็คือศิลานั่นแหละเราเป็นศิลาที่กำลังก่อขึ้นในพระคริสต์ เห็นไหม แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ใช้คำว่าหินก็คือศิลา สรุปแล้วคนพวกนี้เป็นคริสเตียนโสโครก เห็นยังเป็นคริสเตียนโสโครกนั่นแหละที่คุณกบพูดแหละคริสเตียนไม่บริสุทธิ์ก็คือคริสเตียนมลทิน เห็นไหม ในงานเลี้ยงสัมพันธ์ในกลุ่มเซลล์คุณนะ เพราะเขาร่วมเลี้ยงกันอย่างถึงใจโดยไม่เกรงกลัว อันนี้เราพูดถึงในเซลล์คุณมีคนแบบนี้ มีคนแบบนี้อยู่เป็นหินโสโครกเป็นคริสเตียนปลอม ถ้าจะโยงไปก็เหมือนกันในกลุ่มพระเยซูก็มียูดาสไง เห็นไหม แล้วมันต้องมีไม่มีไม่ได้พี่ถึงบอกไงว่าคุณต้องเข้าใจพระคัมภีร์ นะวันหนึ่งวันหนึ่งพี่ถึงบอกว่า ในกลุ่มคุณต่อไปเนี่ยไปทำเองเรื่อยเองนะคุณอย่าไปคิดว่า จะต้องให้อันนั้นไม่ใช่นะพระเจ้าต้องการให้มีขึ้นเพื่อมาสอนเราเพื่อมาพิสูจน์เราและเพื่อจะเราไปพิสูจน์ตัวเราเอง ต่างๆนานา เห็นไหมหนีไม่พ้นเลยในกลุ่มเนี่ยจะไม่มีเพี้ยนๆหรือจะไม่มีไอ้ของปลอมอ่ะเป็นไปไม่ได้ บางทีก็ลอบเข้ามาดูมาจับผิดสารพัดบางคนก็อยู่กับคุณนานจนกระทั่งคุณดูไม่ออกแล้วแต่วันหนึ่งก็ฉายแสงออกมา เห็นไหม นะโอเคนะอันนี้เข้าใจ เลี้ยงสัมพันธ์ในไมตรีในของท่านทั้งหลายเพราะเขาร่วมเลี้ยงกันอย่างถึงใจโดยไม่เกรงกลัว เขาเป็นผู้เลี้ยงแกะที่เลี้ยงแต่ตัวเองเห็นไหมเป็นผู้สอน เห็นไหม เขาเป็นผู้สอนสอนแต่ไม่ได้สอนเพื่อคนอื่นไม่มีความรักเขาทำทุกอย่างเนี่ยเขามือซ้ายเขาทวงทั้งสิ้นเนี่ย เห็นไหมทวงการเคารพบ้างทวงเกียรติบ้างทวงความรักบ้างนะ ทวง ผลประโยชน์บ้างอะไรบ้างต่างๆเห็นไหมคือเลี้ยงตัวเขาเอง คำว่าเลี้ยงตัวเขาเองก็แปลว่าเขาทำไปเนี่ยเราดูว่าดีแต่หารู้ไหมมือซ้ายก็ทวงอยู่ เห็นไหม เอานะก็เหมือนกับสุภาษิตบทนั้นใช่ไหมที่จำได้ไหมเวลาเจ้านั่งกินกับพระราชาจำได้ไหมโอเคไหมเจ้าเอามีดจ่อไว้ที่คอเจ้าเห็นไหม โอเคนะ เป็นเมฆที่ไม่มีน้ำ เมฆปกติต้องมีน้ำ
เป็นแห้งแล้ง
แต่เมฆก้อนนี้ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำใจ
เหมือนกับเราดูเมฆเนี่ยนู้นเดี๋ยวฝนตก นะ แล้วก็ชุ่มฉ่ำแต่บางทีเรากำลังต้องการฝนต้องการน้ำลงมามันแห้งแล้งเหลือเกินมีเมฆมาหวังแล้วหวังอีกหวังแล้วหวังอีกมันก็ไม่มีตกลงมา แสดงว่าอะไร เป็นคริสเตียนที่มีพระวิญญาณแต่ไม่มีผลพระวิญญาณ
อืม
หวังแต่เขารักเราหวังแต่เขานี่เรานะเขาไม่มีความรักให้คุณหรอก เห็นไหมนี่คือความหมาย ถูกลม ที่ถูกพัดลอยไปตามลมเห็นไหม หมายถึงว่า ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคุณคอยเก้อหวังเก้อ เป็นเมฆที่ไม่มีน้ำที่ถูกพัดลอยไปตามลมเป็นต้นไม้ที่ไร้ผลเห็นยัง
อืม
เป็นคริสเตียนที่ไม่เกิดผล <laughs> นะที่พระเยซูบอกจะโค่นทิ้ง ในฤดูที่ออกผล เห็นไหม อันนี้หมายถึงว่าคุณอยู่ไปนานๆอะไรไปนานๆถ้าคุณดูออกดูเป็นนะวันหนึ่งคุณจะดูออก ก็มาถึงเวลาออกผลมันไม่ออกผล เห็นไหม หมายถึงว่าคอยไปเถอะไม่มีอ่ะคอยเท่าไหร่ก็ไม่มีผลหรอก ตายมาสองหน แล้วเพราะถูกถอนออกทั้งล่าง เป็นคริสเตียนตาย นะตายมาสองหนแล้วเห็นไหม หมายถึงว่าตายครั้งแรกเป็นคนตาย ตายครั้งที่สองมาเป็นคริสเตียนแล้วฟื้นแล้วมีชีวิตใหม่แล้วกลับตายอีก กลับตายอีกกลับกลายเป็นคริสเตียนตายอีก นะดูนะ เป็นคลื่นอันร้ายแรงในมหาสมุทรที่ซัดฟองของความบัดสีของตนขึ้นมาเห็นไหม เอาสิ่งที่ไม่ควรอวดมาอวด นะไอ้ฟองนี่มันซัดขึ้นมาเป็นคลื่นคลื่นซัดเป็นฟองมาดูเป็นฟองแล้วฟึบเดียวก็หายหมดแล้วฟึบเดียวก็หายหมดแล้วไม่ใช่ศักดิ์ศรีที่นิรันดร์ ไม่ใช่ศักดิ์ศรีนี่หมายถึงศักดิ์ศรีเลย เรามองเห็นเลย นะ นะพวกนี้ที่ไม่ถาวรแป๊บเดียวก็สูญสลายไป นะแล้วเขาชอบเอาพวกนี้มาอวด <coughs> เขาเป็นดาวที่พัดออกไปจากนอกวงโคจรหมายถึง ไม่ได้เดินตามที่พระเจ้ากำหนด เดินผิดจากที่พระเจ้ากำหนดใช่ไหมออกนอกวงโคจร <coughs> เป็นผู้ที่ตกอยู่ในความมืดทึบตลอดกาลเห็นไหม ยากที่จะเอาเขากลับมาใหม่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นจึงมาขยายความไอ้ข้อ23ไงจงช่วยคนให้รอด นะช่วยคนให้รอดด้วยฉุดเขาออกมาจากไฟอันนี้เน้นไปทางการช่วยคริสเตียนเลยนะ ถ้าเขามีผู้นำอย่างเนี้ย นะดึงเขาออกมา อย่าให้เขาอยู่ ถ้าเขาเป็นลูกแกะอยู่ในกลุ่มนั้นดึงเขาออกมา เพราะอะไร รอดมาจากไฟใช่ไหมไฟมีสองอย่างไฟหมายถึงว่าการพิพากษา และไฟยังเล็งถึงอะไรอีกการทดลองใช่ไหม
อืม
ปัญหาใช่ไหมก็จะเจอการทดลองตลอดเวลา โอเคนะ ช่วยเขาได้วิธีเดียวช่วยด้วยวิธีอื่นไม่ได้ ช่วยวิธีได้วิธีเดียวเอาเขาออกนั่นถึงจะช่วยเขาได้ เห็นไหมจะไปช่วยอะไรยังไงก็ไม่ได้ไปปลอบใจเขายังไงก็ไม่ได้ นะ เห็นไหม ถ้าสามารถเอาเขาออกมาได้นั่นแหละได้ช่วยเขาละ ถึงแม้เขาออกมาแล้วเขาจะไม่ได้เติบโตอะไรมากเขาก็พ้นละพ้นไอ้เรื่องสำคัญละเห็นไหม ข้อสองจงข้อที่สองเมตตาผู้อื่นด้วยความยำเกรงพระเจ้า เห็นไหม นะ อันนี้ก็แปลตรงๆก็ได้ไม่ต้องแปลอะไรให้ลึกซึ้งนะก็คือภาษาทั่วไปนั่นแหละ นะคือทำอะไรก็ตามทำด้วยความรักในพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ทำอะไรต่อเขาด้วยอย่าทำโดยที่เรียกว่าอะไรถ้าเกิดมาขยายความข้อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เขาดึงเขาออกมาเพราะความอิจฉาแต่ดึงเขาออกมาเพราะเหตุผลที่ถูกต้อง นะไม่ใช่ดึงเขาออกมาเพราะว่าไปขัดแย้งกัน นะแต่ดึงเขาออกมาเพราะว่าที่นั่นไม่ถูกต้อง หรือเพื่อให้เขารอด นะ จงที่สามจงรังเกียจแม้แต่เสื้อที่เปื้อนด้วยโลกี อันนี้ก็สองความหมาย เสื้อเล็งถึงเกียรติ เห็นไหม อย่าเป็นเหมือนเขา เพราะการเป็นเหมือนเขามันมีเกียรติ เห็นไหมมีคนนับถือ มีคนอะไร เห็นไหม นะถ้าเรารังเกียจไอ้สิ่งนี้เราก็จะไม่สวมมัน เห็นไหมอันนี้รังเกียจที่หนึ่ง นะความหมายที่สองหมายถึงว่า รังเกียจแม้กระทั่งผู้สอนแบบนี้ อย่าไปให้ความเคารพมันด้วยซ้ำไป นี่คือรังเกียจ ใช่ไหม ไม่ใช่เขากินที่ไหนโอ้ยอยู่ไหนโอ้ยรีบจอเข้าไปนั่งกินเขาเลยโอ้ยคนอาจารย์ท่านนี้มีชื่อเสียงเหลือเกินท่านนี้เก่งดังรีบเข้าไปเลยโอเคไหมบอกให้รังเกียจซะรังเกียจแปลว่าออกห่าง นะการลืมขีดเส้นมันก็ได้รังเกียจไม่ได้แปลแค่ว่ารังเกียจทำไงรังเกียจรังเกียจแปลว่าออกห่าง อย่าคบอย่าสมาคม ใช่ไหม นี่คือสามจงที่อ้อมยกมาให้ขยายเพิ่มเติม นะเพราะฉะนั้นถ้าวันหน้าคุณเติบโตได้ระดับหนึ่งหรือว่าพระคำคุณแน่นระดับหนึ่งนะหนึ่งดึงเขาออกมานะแต่ข้อสองทำด้วย ความรักในพระเจ้าและมีความรักในเขา นะนี่คือเมตตาต่อเขาโดยการยำเกรงพระเจ้า นะ ข้อสาม <coughs> นะข้อสองยังมีมากกว่านั้นอีกเพราะคุณทำด้วยความยำเกรงในพระเจ้านะหมายถึงว่าซ่อนความหมายว่าคุณไม่ได้ยำเกรงศิษยาภิบาลคนนั้นหรือคริสตจักรนั้นที่สอนผิด คุณยำเกรงพระเจ้ามากกว่า แต่ถ้าคุณเห็นแล้วคุณไม่ดึงเขาออกมาแสดงว่าคุณเกรงเขามากกว่าเกรงพระเจ้า เห็นไหมคำว่ายำเกรงยังซ่อนความหมายไว้อีก นะทำไงว่ายำเกรงพระเจ้าผมก็ยำเกรงแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้พระเจ้าไม่ถือว่าคุณยำเกรงโอเคไหมพระเจ้าจะบอกคุณว่าคุณยำเกรงเขามากกว่าเรา เห็นไหม จงที่สามก็คืออะไร อย่าทำแบบเขา อย่าหวังอาหารที่เขาจะเลี้ยงเจ้า เหมือนในสุภาษิตบทนั้นนั่นแหละ ของโอชะของเขาเพราะเขาจะทวงเจ้า <laughs> โอเคไหมแล้วเจ้าจะต้องสำรอกออกมาโอเคนะนี่คือขยายที่อ้อมยกมาถาม